สวัสดีครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 14 นะครับ กรกฎาคม 2567 นะครับ ดูตลาดกันหน่อยเนาะพอดีมีข่าวนะครับ ว่าทรัมป์นะครับปราศัยแล้ว โดนยิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปกันหน่อยดูข่าวกันดีกว่านะครับ เป็นข่าวใน YouTube เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยว นะครับข่าวนี้นะครับก็ ลองดูนะครับ ในการที่เกิดประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมมองนะครับมันก็จะเป็นสี่หัวข้อนี้นะครับอย่างแรก นะครับ ในช่วงปลายปีนะครับสิ่งแรกนะครับก็ตลาดพรุ่งนี้ก็น่าจะ move ปกตินั่นแหละนะครับแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทรัมป์ได้รับความเห็นใจมากขึ้นนะครับ คนในตลาดเนี่ยจะ ให้ความเห็นใจกับทางทรัมป์นะครับมากกว่า ไบเดนนะครับอยากเห็นว่าไบเดนเนี่ยก็มีการเวลาประชุมเนี่ยเรียกชื่อนะครับ ผู้ร่วมประชุมผิดด้วยนะครับแล้วก็ทรัมป์เนี่ยผมดูจากมุมแล้วมันแปลกๆนะวันนี้ก็ได้คุยกับเพื่อนก็มันก็แปลกอย่างที่ sniper ยิงไม่แม่นเฉียดหูยิงแม่นขนาดยิงหูได้เนี่ยมันแปลกนะครับ ผมเห็นการยิงก็คือ ถ้าเราเห็นกันก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะแต่มันก็แปลกๆอยู่นะการยิงที่เขายิงได้แม่นขนาดเฉียดหูได้เนี่ยนะครับ อย่างแรกนะทำได้รับความเห็นใจนะครับ จากประชาชนนะครับ แล้วก็ ฝ่ายสนับสนุนทรัมป์เนี่ยจะรุนแรงมากขึ้นนะครับถ้ามีเรื่องอะไรพวกนี้ครับสิ่งที่เกิดที่เราน่ากลัวกันก็คืออเมริกาอาจจะเกิด civil war เกิดการประท้วงภายในเหมือนตอนช่วงที่เลือกตั้งก่อน ตอนรอบก่อนหน้านี้นะครับที่ทรัมป์แข่งกับไบเดนแล้วทำไม่ได้แล้วมีการประท้วงนะครับฝ่ายสนับสนุนทรัมป์ก็รุนแรงมากขึ้น แล้วถ้านะครับถ้าทำได้เนื่องจากว่าไบเดนเนี่ย ตัวไบเดนเนี่ยสภาพดูเหมือนจะไม่ค่อยโอเคนะครับถ้าทำได้เนี่ยเหมือนว่าจะทำให้จีนเนี่ยเดือดมากขึ้นนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ ในตอนที่ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีเนี่ยทรัมป์ก็เล่นจีนหนักมากนะครับ แล้วก็จะมาทะเลจีนใต้นะครับ จะไม่สงบนะครับก็พวกประเทศไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยน่าจะมีปัญหาแน่ๆครับลูกพี่คิมเราก็จะมีการยิง นะครับขีปนาวุธซ้อมอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะ ให้ความสนใจนะก็คือทรัมป์มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจปูตินนะครับก็น่าจะมีการเจรจากันนะครับสงครามในยูเครนน่าจะ สงบลงได้ง่ายกว่าตอนที่ไบเดนเป็นประธานาธิบดีนั่นเองนะครับ ก็สงครามน่าจะเบาลงได้แล้วถ้าสงครามในตะวันออกกลางมันซาลงก็อาจจะส่งผลกดดันกับราคาทองคำได้เช่นเดียวกันก็เราก็มาดูก่อนว่าทรัมป์จะทำให้ อีเวนต์ไหนมันเดือดขึ้นมาก่อนกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ก็กราฟราคาก็เป็นอย่างที่เราประเมินกันไว้นี่แหละครับ ยังมองไม่เห็นทิศทางว่ายังไงต่อเนาะ ก็ถ้าทำได้นะครับ ถ้ามีออกข่าวออกสื่อมีสื่อ หลังจากนี้เนี่ยเราดูสื่อนะครับ ถ้าสื่อมัน โหมเรื่องทรัมป์มาก แล้วก็ กระแสในโซเชียล แล้วก็เรื่อง ผลการเลือกตั้งก่อนโหวตเนี่ย มันออกมาทางทำนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องรอดูกันต่อไป ตอนนี้ยังเดาอะไรได้ไม่มากกันนะครับ อันนี้ก็จบการประเมินสถานการณ์เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ